าว มะเขือเปราะเราก็มีจ้า นี่ เก็บมะเขือยาวแล้วแล้วก็เก็บมะเขือเปราะ ยาว มะเขือเปราะเราก็มีจ้า นี่ เก็บมะเขือยาวแล้วแล้วก็เก็บมะเขือ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าติ๋มก็จะพามา ดูสุกไปแบ่งปัน บ้านใกล้เรือนเคียงกันกินเนาะค่ะเนาะ เราหาอยู่หากินตามภาษาเขือเปราะของป้าติ๋ม อันนี้ปลอดสารพิษนะคะ นะคะ นี่ป้าติ๋มจะพามาเก็บ วันนี้มะเขือยาวเราก็โตแล้วเนี่ย ได้เก็บแล้วค่ะ สวนมะเขือ มะเขือยาวมะเขือเปราะของป้าติ๋มนะคะเนาะ จ้าทุกคนเชิญชมนะนะคะเนาะ มะเขือยาวเราเก็บได้แล้ว นี่ค่ะ เปราะนะคะเนาะ มะเขือยาวเราเก็บได้แล้ว นี่ค่ะ บ้านๆนะคะเนาะ จ้ะ ไปแบ่งปัน บ้านใกล้เรือนเคียงกันกินเนาะค่ะเนาะ เราหาอยู่หากินตามภาษาบ้านๆนะคะเนาะ จากคนในหมู่บ้านนะคะเนาะ มีอะไรเราก็แบ่งปันกันกินนะคะบ้านๆนะคะเนาะ จากเกาะนะคะเนาะ มะเขือยาวเราเก็บได้แล้ว นี่ค่ะ โอ้จ้า ได้เก็บแล้ว เราก็จะเก็บไปฝากพี่ฝากน้อง ไปแบ่งปัน บ้านใกล้เรือนเคียงกันกินเนาะค่ะเนาะ เราหาอยู่หากินตามภาษาค่ะ นี่ป้าติ๋มจะพามาเก็บ วันนี้มะเขือยาวเราก็โตแล้วเนี่ย ได้เก็บแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่ป้าติ๋มจะพามาเก็บ วันนี้มะเขือยาวเราก็โตแล้วเนี่ย ได้เก็บแล้วค่ะ นี่ออกนะคะเนาะ มะเขือยาวเราเก็บได้แล้ว นี่ค่ะ ออกนะคะเนาะ มะเขือยาวเราเก็บได้แล้ว นี่ค่ะ ออกนะคะเนาะ มะเขือยาวเราเก็บได้แล้ว นี่ค่ะ นะคะ นี่ป้าติ๋มจะพามาเก็บ วันนี้มะเขือยาวเราก็โตแล้วเนี่ย ได้เก็บแล้วค่ะ นี่ไปแบ่งปัน บ้านใกล้เรือนเคียงกันกินเนาะค่ะเนาะ เราหาอยู่หากินตามภาษาเขือเปราะของป้าติ๋ม อันนี้ปลอดสารพิษนะคะ โอ้จ้า ได้เก็บแล้ว เราก็จะเก็บไปฝากพี่ฝากน้องฝากบ้านๆนะคะเนาะ จ้ะมะเขือเปราะของป้าติ๋ม อันนี้ปลอดสารพิษนะคะ บ้านๆนะคะเนาะ จ้ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าติ๋มก็จะพามา ดูสุ ไปแบ่งปัน บ้านใกล้เรือนเคียงกันกินเนาะค่ะเนาะ เราหาอยู่หากินตามภาษา นี่ค่ะ โอ้จ้า ได้เก็บแล้ว เราก็จะเก็บไปฝากพี่ฝากน้องนะ นี่ค่ะ สวนมะเขือ มะเขือยาวมะเขือเปราะของป้าติ๋มนะคะเนาะ จ้าทุกคนเชิญชมนะในหมู่บ้านนะคะเนาะ มีอะไรแล้วก็แบ่งปันกันกินนะคะ ยาว มะเขือเปราะเราก็มีจ้านี่ เก็บมะเขือยาวแล้วเราก็เก็บมะเขือ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าติ๋มก็จะพามา ดูสวนมะเขือ มะเขือยาวมะเขือเปราะของป้าติ๋มนะคะเนาะ จ้าทุกคนเชิญชมนะ นี่ค่ะ โอ้จ้า ได้เก็บแล้ว เราก็จะเก็บไปฝากพี่ฝากน้องมะเขือเปราะของป้าติ๋ม อันนี้ปลอดสารพิษนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าติ๋มก็จะพามา ดูส วนมะเขือ มะเขือยาวมะเขือเปราะของป้าติ๋มนะคะเนาะ จ้าทุกคนเชิญชมนะโอ้จ้า ได้เก็บแล้ว เราก็จะเก็บไปฝากพี่ฝากน้องไปแบ่งปัน บ้านใกล้เรือนเคียงกันกินนะคะเนาะ เราหาอยู่หากินตามประสาในหมู่บ้านนะคะเนาะ มีอะไรเราก็แบ่งปันกันกินนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าติ๋มก็จะพามา ดูสุ นี่ค่ะ นะคะ นี่ป้าติ๋มจะพามาเก็บ วันนี้มะเขือยาวเราก็โตแล้วเนี่ย ได้เก็บแล้วค่ะ นี่ นี่ค่ะ มะเขือไปแบ่งปัน บ้านใกล้เรือนเคียงกันกินเนาะค่ะเนาะ เราหาอยู่หากินตามภาษา สวัสดีค่ะ